วันนี้อาจารย์สมชายด้วยอาจารย์ไกลด้วยอ่าวัน
นี่
อ่าเนี่ยเห็นไหม
นี้ เมียก็สวยมือก็
ใครครับ
มือคีย์บอร์ด
โอ้ยไม่ได้เราอย่าไปแตะเขาคนเนี้ย
<laughs> ขอบคุณพี่แอล ขอบคุณอะไรนะ
เดี๋ยว
อ๋อจะเล่นคอนโซลไม่ได้เลยเนี่ยแตะไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้แตะไม่ได้
ไม่ได้ออกแต่บ้าน
มะละกอลูกเดียวก็ได้แล้ว
ขอบคุณ ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
ครับ
อ่า
คือจริงๆแล้วผมแต่งตัวเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรำวงต่อตอนนี้รำวงเรามันมีงานกันเยอะแล้ว
อ๋อ ครับ
ก็ขอบคุณทางวัดที่ให้โอกาสมาร่วมแจมกันเลย
วัดดอนหวายเป็น
ขึ้นลูกวงก็ยังไม่ขึ้นเราเราขึ้นก่อน
ยังเราขึ้นก่อนเลย
<laughs> นะเดี๋ยวเอางี้
ครับ
เพื่อให้มันได้ feel กัน
อ่ะ
เพราะเดี๋ยวก็มีรำวงเราเล่นเพลงสนุกกันเลยเล่นรำวงกันเลยอาจารย์ข้ามไปสงกรานต์บ้านนาเลยนะอาจารย์ธรรมชัยนะเออเปิดปั๊บเปิดเห็นไหม
อ่าเดี๋ยวก็มีลำวง เป็นไง หัวหน้า
เราเสิร์ฟสั่งปุ๊บได้ปั๊บ
เป็นไง
<laughs> มันก็มันก็ต่อจากนี้แหละต่อจากนี้โตแล้วเปิดไปหน้าเดียวนะ
เอออ่ะ เอาละครับ
เออทุกคน
วันนี้ก็ความสนุกสนาน
ล้วนแต่วัน
อ่า จัดเต็ม
อ่ะ รำวงสี่ภาค
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
หัวหน้าเราอีกแปดหมื่น
ขอบพระคุณมากขอบคุณวันเออถูกหวยไหมถูกหวยไหม
มาอีกแล้ว
กิน
เอายืนให้ยืน
ประเพณีไทยเมืองไทยครั้งเก่าก็เดิน แต่บ้านลูกหลวงพวงมาลัย รุดสงกรานต์นานสนุกกันพอใจ ที่วิ่งไล่น้องก็ลงเมื่อพบนางพี่เข้ากอดน้องยังออดอ้างเอียงอายคืนเดือนหงายพ่อพี่จูบน้องละทุกทาง น้องนุ่นตักสัญญารักทางกองฟางบนแสงเดือนจางที่ไม่ยอมห่างน้องไปไกล หรือน้องของพี่จะมองพี่นี่คงอ่อนเที่ยววันสงกรานต์เดือนไหน จะเข้าเดือนยี่แล้วน้องจะหนีพี่ไปไหนหรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราอีกไกลในวันสงกรานต์รักมาแต่เมษาวันที่เก้าเธอเจ้าปีนี้เต่าขาดผู้เท่าเท่าสงสาร คืนวันเป็นแสงเดือนเด่นเป็นพยานขับเชิญน้องคำมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนาเรา
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเริ่มมารำวงแล้วหน้าเวที
เริ่มแล้วเริ่มแล้วรำได้ตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับผม
เดี๋ยวเสนากับแจ็คมาก็รำวงให้เต้นอีก
ก็ดีมากเลย
อ่า
นะฮะ
อ่ะ หรือน้องกับของพี่ จะหมดปีนี้ก็หมดเที่ยววันสงกรานต์เดือนไหน อย่างเข้าเดือนยี่แล้วน้องไม่มีพี่ไปไหน หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่หรือเปล่าพี่ไกลในวันสงกรานต์รักกันมาแต่เมษา วันที่เก้าเจ้าปีนี้เจ้าขาดผู้เขาเจ้าสงกรานต์ วันเพนแสงเดือนเด่นเป็นพยานกับเธอน้องคานมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนาเรา เอาต่อเนื่องไปมอนสนพาเลยอาจารย์นะ อ่ะ อยู่ในระบบเสียงอีสานเสียงอีสาน
จ้า
ของเราเป็นสี่ภาคอ่ะ
ใครอย่าเอาไม้ลูกชิ้นมาทิ้งหน้าเวทีนะครับ
ก็ได้ได้
แล้วแทงกันเพลินเลยฮะ
อ่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้เอ้า
เอาต่อเนื่องเสียงอีสานมาภาคกลางกัน
เอายาว
ระวงแบบภาคกลางอ่ะ หมอนซ่อนผ้า
มอซ่อนผ้า เมื่อคืนนำลงลงพอครับโอ้โหหมุน
เฮ้เฮ้
มาเลยจ้ะพ่อแม่จ๋า โอ้โหแต่ละคนแต่งตัวจัดเต็ม น่ารักทุกคน
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตามาข้างหลังนั่งเธอไม่คอยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตี วันตรุษสงกรานต์สนุกสนานกันน้องพี่สาวสวยทอปี นมแล้วก็ละดีเชิญทางนี้นั่งรับวง เล่นมอนสนผ้าถือตุ๊กตาอุ่นรอบวงถ้าใครนั่งองระวังข้างหลังให้ดีเอ้าระวังข้างหลังให้ดี น้องถือตุ๊กตาวนเวียนมารอบวงนี้ สวยแท้คนนี้ งามยิ่งคนดีใจของพี่นั้นรักนางพี่บัวคิดเธอนั่งมงเตอไม่ระวังน้องมาข้างหลังปวดก้อนน้อยกระโจนนี้โอ้ยเจ็บต้องกระโจนนี้ พี่ถือตุ๊กตาบ้างแล้วนะระวังให้ดี เลอคอยดูสิ น้องน่ะต้องถูกตีแต่คราวนี้นอนวนา เดินผ่านดงเจ้าพี่แอบเอาตุ๊กตาวางวนมากี่ครั้งนางไม่หนีพี่ตีไม่ลงรักนางพี่นางไม่ลง
สำหรับท่านใดนะฮะต้องการที่จะซื้อมาลัยนะฮะ
อย่านิ่งนะฮะ
เป็นอะไรน้ำใจนะฮะกับนักร้องได้แล้วก็นางรำเราด้วยนะ
อามาเลยการกุศลทำบุญวัด
ครับ มาลัยอยู่ด้านหน้านะฮะเดินไปซื้อได้เลย
ลงมารายการกุศลนะฮะเข้าวัดหมดครับ
ครับผมครับผม เฮ้ มามา
น้องถือตุ๊กตาวนเวียนมารอบวงนี้ สวยแท้คนนี้ งามจริงคนดีใจของพี่นึกรักนาง พี่มัวคิดเพอนั่งงงเกลือไม่ระวังน้องมาทางหลังปวดก้นอ้อยกระโจนนี้อ้อยเจ็บต้องกระโจนนี้ พี่ถือตุ๊กตาบ้างแล้วนะระวังให้ดีเพลอคอยดูตี น้องก็ต้องถูกตีแน่คราวนี้นะนนา เดินผ่านดงยาวพี่แอบเอาตุ๊กตาวางวนมาอีกครั้งนางไม่หนีพี่ตีไม่ลงรักนางตีนางไม่ลงมอนสอนผ้าตุ๊กตามาข้างหลัง นั่งเพลอมองดูว่า
เออเดี๋ยวควรระวัง
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตี
อยู่ข้างหลังระวัง
ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลนะฮะ
ขอบคุณรางวัลที่มอบให้ยังอยู่ในรอบรำวงอยู่
อ่ะยาวครับยาว
ลำสวย
รำสวยเซิร์อ่ะนี่คนนี้เขารำสวยนี่
หน้าตาก็สวยด้วย
อ่าเอาต่อเนื่องต่อเนื่องครับ อ่ะ
มา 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 ครับขออนุญาต ขออนุญาต
หมู หมูยิ้มสยามครับคอยน้องสิบแปดเดือนสิบสอง
คอยน้องหนึ่งปี
หนึ่งปี
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยควันตาไม่มาบ้านเรากุมภาหน้าหนาว ไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องไปบางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือนมีนา
รอบนี้เรามาสามชาอยู่นะสามชา
ขอบคุณครับ
โอ้โห มือใหญ่เหลือเกิน
นั่งกอดเข่าคอยตากลับนาทุกวันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวัน
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
สงกรานต์เดือนห้า เมษา หัวใจ
มันรักกันนะมาลัยอ่ะ
ห่วง คอยจนล่วงพฤษภา ยิ่งหนุ่มบ้านนา คอยหามิถุนาก็ผ่านเลยไป
โยกตรงไหนใหญ่ตรงนั้นฮะโยกตรงไหนใหญ่ตรงนั้นเอา
ย่างเดือนแปดฝนปล่อยล งมากรกฎายิ่งมาเศร้าใจ เราเคยร่วมไป ทำบุญวันเข้าพรรษา น้องคงลืมสิ้น ลืมไอดิน กิ่งนา ไปลองอยู่เมืองฟ้า สิ่งหาสิ้นกันยาไม่มี อนง ขอบคุณ มาลัยน้ำใจด้วยนะฮะ สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลา ยันพฤศจิการอมาแรมปี วันเพ็ญไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงพี่ยังรักมันจนธันวาผ่านน้ำลอง น้องพี่ไปน้องแล้วคงไม่คืนบ้านนา
วันนี้นางรำเราเนื้อล้วนๆนะฮะไม่มีกระดูกปนนะครับ เนื้อเยอะเนื้อเยอะวันนี้ กล่องเอ้ยกล่อง <laughs> ยาวไป
อ่าเดี๋ยวให้สวยให้สวยนะ
อ่ะ
เราก็อยากให้ได้อยู่กันนานๆนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต่อไปเนี่ยสามชายาวเลยนะ
สามชายาวเลย
อ่า
รำวงเราเป็นสี่ภาคขึ้นภาคเหนือกัน
เอ้าไปภาคเหนือ
อามา
โอ้โหมือใหญ่แล้วก็แจกเลย
สายใจพี่ กลับไปบ้านเงาเสียที่อย่ามาน้อยใจนี้ หลบพี่ไปไหน น้องเอ๋ยเออแม่สีบ้านเชยยายมาเลยกูนอนสับชายาวไปไป
หัวหน้าหัวหน้าเป็นคนเชียงใหม่เหรอครับ เชียงใหม่
ขึ้นเหนือครับขึ้นเหนือ มือยกสิบนิ้วตามคิ้วเกตา เฝ้าแต่บนบ้านหาให้น้องมาบ้านนี้ มาพบลูกเต้าของน้องและพี่ตามหาคนดีก็ยังบ่มีคนงาม มาพบลูกน้อยที่เฝ้าคอยตั้งตารอการกลับมาอยู่นะกับพี่จงมาคืนดีกับพี่เถิดน้อง